โดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมมีครูบาอาจารย์ทั้งหมด
นะคะ
38 องค์ หนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะผมเพิ่งไปนครสวรรค์มานะครับ ก็หลายครูบาอาจารย์นะครับ ที่ผมได้ไปกราบท่าน ก็อันนี้มอบให้พี่อ๋อนะครับ ในวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ
มอบให้พี่อ๋อในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ
ดูแลลุงด้วยนะพี่อ๋อนะอย่าทิ้งลุง
เต็มที่ครับเต็มที่
นะครับ
สวยเนาะ
ครับ
อ่านหน่อยอ่านหน่อยอ่านภาษาไทยนะภาษาจีนไม่ต้องอ่าน
เอามาใหม่หันหน้ามองกล้องเลยสิ
ไปครับ
พี่อ๋อขี่ม้าโอ้ผม
โอ้โห
อีกป้ายหนึ่งมอบไป
ภาพสวย
ป้ายหนึ่ง
นะคะ
จะให้พี่บ่าวหอมไม่รู้ใครมีตัวแทนรับได้ไหม
โอ้โจมอบให้โอ้โห
โอ้
เปิดแล้วยังเปิดแล้วยัง
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
โจ้มอบให้นะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ใจจังเลยเป็นวาย
พี่อ๋อกินนี่เป็นหรอวะผมเก็บให้
เดี๋ยวให้พี่รัชนีรับแทนแล้วกัน
ขอบคุณมากน้องโจ้ขอบคุณมากครับ
ให้ รับแทนอ๋อใช่ใช่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปขายปู
เบาหอมอยู่นะ
เบาหอมก็อยู่
รถแก
เบาหอมอยู่เบาหอมอยู่ไปแล้ว
ไปในบ้าน
ไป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 
ไป
ไป
เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์กัน
จะไปไหว้ปู่แล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยค่ะ
ดูกระเป๋าป้าดา
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
เอากระเป๋าจะเป็นหนึ่งสองปี
ขออภัยค่ะถ่ายแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ
ไปดูเขาจะมอบให้พี่บ่าวหอมนะคะ
ป้ายมงคลนะครับ
นี่ค่ะก็จะเป็นป้ายมงคลนะคะที่มาที่เฮียเดย์นำมามอบให้พี่อ๋อนะคะ แล้วก็คุณลุงบ่าวหอมนะคะ
ใหญ่มากเลยเหรอ โอ้โห จะไม่ย้ายไปไหนแล้วอ่ะ
ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่เลยเนาะ
ขอบ้านเลขที่เลยก็แล้วกัน
ค่ะ นี่นะคะ
จะวันยุบแล้วปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านเลยจะหลังใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตู้เย็นก็
มีครบทุกอย่างนะคะ นี่ไปดูเลยนะคะ โอ้โห
โอ้โห
เข้ามาบ้านหรูนะคะ
ตรงนี้ไว้ไลฟ์ขายของ
โอ้โห
กว้างเลย
ป่ายา
โอ้โหแม่บ่าวหอมทำไมมันกว้างขนาดนี้ เคยดูแต่ในคลิป
โอ้ยอยากขึ้นมาหลายคนเด้อ
เขาทำเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่
ยังไม่เสร็จนี่
ก็ผมขอเป็น
มันจะพังเหรอ
ตัวแทน
จะพัง เข้ามาเยอะมันจะพังเด้อพี่อ๋อรับประกันไหม
รับประกันครับไม่พัง
รับประกันนะครับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้ใคร
ตัวนี้ก็ออกไปก่อนเลย
เฮ้ย
มีเสียงก๊อกแล้ว
ผมว่าแล้วผมว่าแล้วนะครับมันจาก
ขออนุญาตให้ลุงดูนะครับขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทน ลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็สร้างลายไว้
เยอะ
ดีนะเราไม่ได้เหยียบตรงนั้นน่ะ
ก็ทุกคนก็เห็นอยู่นะครับ ผมเป็นตัวแทนนะครับของ CEO 1หรือ Boss 1นะครับ เป็นกลุ่ม DAI Team นะครับที่นำผลิตภัณฑ์หยงเหิงนะครับ ก็ซึ่งเปิดตัวไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วเนี้ยนะครับก็เป็นภาพมงคลนะครับ เป็นขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็ให้พี่อ๋อไปแล้วเป็นรูปม้า 8 ตัว อันนี้เป็นปลา 9 ตัวนะครับ ผมขออนุญาตไม่ได้บอกลุงขึ้นเนี่ยจะโดนเตะไหมนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนลุงกับป้านะครับ เพราะกลุ่มเพื่อนพรพลพล พรพลพลก็คือป้าแตนละสมพรนะครับพลพลก็คือพระอาจารย์พลกับลุงพล ผมเป็นตัวแทนนะกลุ่มเพื่อนพรพลพลซึ่งแม่บ้านเผาหอมอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ มอบนะครับของขวัญนะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ไม่ขึ้นค่ะ
อย่างไรก็มอบไว้ก่อน
มอบไว้ก่อนมอบไว้ก่อน
ขอเป็นคนแรกนะครับ ก็ให้ไว้เป็นภาพในทางของจุ้ยเป็นสิริมงคลเป็นปลา ทั้งหมดนะครับ9ตัว
ปลาเงินปลาทอง
ปลาเงินปลาทองนะครับ ก็มอบไปตรงนี้ขอเป็นตัวแทนลุงพลนะครับ ให้ทุกคนอยู่กับลุงตลอดไปนะครับ รักกันรักกันนะครับเฮงๆรวยๆฮกลกซิ่วสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ไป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 
กลัวเลยเหรอ
น้องแอนกลัวขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ไม่นี่ไง
ก็ตรงนี้เป็นที่ไลฟ์ขายของใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปไหว้ปู่ คือเป็นตัวแทนนะครับกลุ่มเพื่อนพรพระพลและเพียงน้อย นะครับ แล้วก็
เดี๋ยวไปติดตรงนี้ก็ได้
เป็นทีมงานขายนะครับ
ติดให้
ก็เมื่อวานก็ได้เปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการ
โต๊ะนะคะ
นะครับ
โต๊ะรับแขกโต๊ะกินข้าวเนาะอันนี้โต๊ะกินข้าวนะคะ
วันนี้ก็มีออเดอร์หลายขวดนะครับ แต่ว่า
โต๊ะตู้เตียง
ตอนนี้มีช่องพี่ชัยชัยชาแนลนะครับซึ่งสามารถดูแลอยู่
นี่นะคะ
ขายได้แล้วครับ1ขวดใหญ่
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
ค่าคอม
เครื่องครัวนะคะนี่
หมายความว่าไง
ปลา9ตัว
นี่ครบหมดเลยนะคะ
ปลานั่นคือเลข 8คือเลข89
โต๊ะตู้เตียงครบหมดเลยนะคะ
8 คือเทพเจ้าซิ่วนะครับแปลว่าอายุยืน
เมื่อสักครู่นะครับ
8 9 9คือไฉสิงเอียะในทางจีนนะครับไฉสิงเอียะคือเทพเจ้าเงินตา แต่จริงๆแล้วเทพเจ้าไฉสิงเอียะคือท้าวเวสสุวรรณ ในทางไทย คือท่านมีทรัพย์เยอะที่สุดท่านเป็นหัวหน้าของท้าวจาตุมมหาราชิกานะครับ แล้วท้าวเวสสุวรรณเรารู้อยู่แล้วว่าท่านจะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีนะครับ ก็เลยอยากมอบไว้ให้นะเป็นเทพเจ้าเงินตาและเป็นเทพเจ้าที่ขับไล่ความเป็นอัปมงคลนะปลา8ตัวคือเลข8 9นะครับออกตะบอกนะครับ790นะใกล้เลขลุงเลย นะครีมลุงอะนะ 790 ถ้าเป็น 789 ก็น่าจะโอเคนะครับ
789
ขาดไปบาทนึง โอเคก็
นั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปทำพิธีไหว้ปู่เฉยๆไม่มีอะไรนะครับประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งตรงเนี้ย ยังผมจะอยู่ประมาณ3 วันครับ อธิบายนะครับว่า ผลิตภัณฑ์หยงเหิงเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับให้พี่ YouTube แล้วก็1ขวดใหญ่พี่ YouTube จะได้600 บาท วันนี้พี่ชัย Channel นะครับได้แล้ว1ขวด นะครับให้ FC แล้วแต่กำลังนะครับส่วนขวดเล็กได้100นะครับจัดส่งฟรีเหมือนระบบเดียวกันเลยนะครับก็เดี๋ยวไหว้เสร็จก็จะมาตรงนี้นะครับ วันละขวด2ขวดก็300 400เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่นะครับมาเปิดตัวและมาเป็น partner นะครับของลุงพล นะครับ เป็นตลาดน้อย แต่ไม่น้อยออนไลน์ของลุงพล
ค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
เอาวันนี้เมื่อเช้าผมไปซื้อโทรศัพท์ให้โจ้โจ้โทรศัพท์โชว์ดิ
โอ้โหโจ้ได้โทรศัพท์ใหม่อีกแล้ว
ผมไลฟ์สดพี่ผมมีออเดอร์จากอเมริกา
โอ้โห
10,000 บาท
ดีใจกับโจ้ด้วยนะคะโจ้กกอกมีโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ
แล้วให้ ให้โทรศัพท์พี่ชานชัยเนี่ยที่ใช้อยู่พี่ไม่ต้องคืนผม
ไม่คืนแล้วนะครับ
ให้พี่เลยครับ
ขอบคุณครับ
คือรู้สึกว่า
โจ้ได้โทรศัพท์ใหม่อีกแล้วนะคะ
ให้พี่ชานชัยเลย เครื่องนี้ผมน่าจะซื้อประมาณ
เฮียเดย์ท่านซื้อให้นะคะ
ให้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
และให้โทรศัพท์โจ้
ค่ะ
นะครับ
โอ้ดีใจกับโจ้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็
ขอบคุณมากๆนะคะ
โอนเงินมาแล้วนะครับโอนเงินให้โจ้ทำประตู 6,500
โอ้โหดีใจกับโจ้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็
พาโจ้ไปดูประตู
ค่ะ
แล้วคืนนี้ผมนอนบ้านโจ้ ตรงไหนขาดเหลืออะไรผมจะ support ผมและกลุ่มเพื่อน
ต้องขอบพระคุณเฮียเดย์มากๆเลยนะคะ ที่ใจดีมีน้ำใจนะคะ
นี่แหละคือเสน่ห์
ค่ะ
ของพวกเรานะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับนะครับก็เดี๋ยวเราไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ